มันไม่อ่ะโอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าสู่ Manow Sweet Channel วันนี้เราก็จะมาสอนทำอาหาร จริงๆเดี๋ยวเราก็จะมาลองทำกันเลยค่ะ
มะนาวทำอะไรคะ
เราก็จะทำเป็นไส้กรอกกับเบคอนนะคะ เชิญต่อเลยค่ะ
ของเอ๋ยทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวน้ำนะคะ แล้วหนูเป็นเพื่อนของมะนาวนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารกันค่ะ
ค่ะก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็วางไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ
ใส่น้ำเลยเนาะ
แต่วันนี้เราก็จะไม่ใช้น้ำมันกันเลยนะคะ
กลัว โอ้โห ตักไข่ตักไข่
นี่ค่ะก็ตักไข่นะคะ
ตักไข่ใส่ในนี้
พอนะคะ
นาวนาว
แต่เวลาเปิดเก็บต้องให้ผู้ใหญ่เปิดให้นะคะ
อุ้ยหยดหยดหยด
นาวใส่ลงไปอีก
ชุบ
ก็ต้องใส่ลงไปอีกนะคะ
ใส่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 โอ้ยทอดไม่สวยเลยเนาะ
น้ำเดือดยังคะ
ไม่มีที่คนไม่มีที่
เดี๋ยวหยิบให้ค่ะน้ำเดือดยังคะ
น้ำยังฟูฟ่องอยู่
โอเคไม่ต้องให้น้ำเดือดมากน้องเอ๋ยใส่ได้เลยลูก
ค่ะเราก็ต้องทำแบบนี้กันไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะสุกค่ะ
เอ๋ยใส่ได้เลยลูก
แต่เดิน
อืม
ตะหลิวตะหลิว
ร้อนนะคะ
ตะหลิวตะหลิว
เราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ
ระวังด้วยนะ มันดูเละ
หนูไม่ใส่ตรงกลางอ่ะเอ๋ย
ช่างมัน ช่างมัน
เปิดไฟแรงๆนิดนึงเป็นไหม
ไม่เป็น
หนูต้องเปิดไฟแรงไหมคะแม่
ไม่ต้องค่ะจะได้กินไหมคะวันนี้
แล้วก็จะได้กินนะคะ
ไม่ได้กินหรอก
แต่เราต้องทำกันเองค่ะ วันนี้ก็มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ
ก็พอได้เนาะแต่ว่าของเขาอาจจะไม่ได้กินหรอก
น้องเอ๋ยค่อยๆเซาะน้องเอ๋ยค่อยๆเซาะจากข้างล่างค่ะลูก
ข้างล่าง
ข้างล่างค่ะเอาตะหลิวเซาะไข่จากใต้เออให้มันเป็นแผ่นนะคะได้ไหมคะ
ค่ะ เราก็ต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็รอมันสุกค่ะเอาเอาเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอออย่างนั้นแหละเรียบร้อยรอมันสุกนะคะเดี๋ยวแม่ซูมเข้าไปใกล้ๆให้นะลูก
นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
อันนี้ของแม่นะ
อันนี้เริ่มสุกแล้วค่ะ
ตกใจอ่าของเอ๋ยไข่น้ำไม่ใช้กระทะน้ำมันเลยเจ๋งจังน่ากินเนาะ
น่ากิน แต่ว่าต้องรอมันสุก
โอเค
สำหรับฝั่งนี้ก็
อย่าพึ่งลูกมันนะเอ้ยน้องเอ๋ย
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะว่ากว่ามันจะสุกค่ะ
น้องเอ๋ยเซาะน้ำเข้าไปบนไข่เป็นไหมลูก
น้ำ
หนูไม่ค่อยทำอาหารเองมาก่อนเลยเนาะ
เอออย่างนั้นละเอ๋ย นั่นละค่ะ
แบบแบบนี้ส่วนของนี้ใช่ไหมคะ
ของมะนาวโอเคแล้วค่ะ
จะเป็นยังไง
มะนาวค่ะชิ้นที่มันติดติดกันหนูไม่แยกร่างมันนิดนึงเหรอคะ
ค่ะแยกค่ะ แต่มันแยกร่างไม่ค่อยได้ค่ะมันติดกันค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ
เรายังเด็กอยู่แล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรก็ปล่อยมันไปเนาะ
ใช่ค่ะก็ นี่ค่ะไส้กรอกเริ่มสุกแล้วนะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
อืม
ชอบมากเลยนะคะการทำอาหารเองนะคะ
สุกยังคะน้องเอ๋ย
ยังไม่รู้
วางงั้นก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวมันเละ
เอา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 ตะหลิวขึ้น
ของพี่ก็ ของเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ
แม่ขอไปช่วยน้องเอ๋ยตักไข่ขึ้นมาก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะแบบนี้แล้วนะคะอุ้ยไส้กรอกติดค่ะ
เอ๋ยตักขึ้นได้แล้วค่ะลูก
ของของเราก็ยังไม่สุกนะคะฝั่งนี้มันก็ต้องรอนานหน่อยค่ะ เมื่อกี้นี้ไปซื้อของกันมาหนักมากเลยนะคะก็ของมือเช้าวันนี้ก็ยังทำพอไหวค่ะ
ของเอ๋ยเสร็จแล้ว อยากไม่ต้องกดแล้วมั้งลูกเอ้ย
โอเค
ปิดแก๊สเป็นไหมคะหมุนโอ้เยี่ยม ของเอ๋ยเสร็จแล้วของมะนาวแล้วค่ะลูก
ยังไม่เสร็จเลยค่ะมันก็ยังรู้สึกดิบๆอยู่เลยนะคะ ก็ต้องทอดนานหน่อยนะคะพรุ่งนี้ ของเอ๋ยทอดอะไรก่อนต่อไปคะ
ของเอ๋ยเสร็จแล้วค่ะ
ของเราก็ยังไม่เสร็จนะคะ
น้องเอ๋ยเอาไข่มาโชว์แม่หน่อยเดี๋ยวลูก ฝีมือไข่น้ำของเด็ก
เย้
น้องเอ๋ย
แบบนี้ตักไปแล้วก็รอ
มันเริ่มสุกยังคะ
ดูสิคะเริ่มสุกยังคะ
เดี๋ยวขอตัวไปหาน้ำก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ
ก็ทอดนานหน่อยนะคะกดค่ะ
กลับมาแล้วค่ะ
ค่ะ
เริ่มจะสุกแล้วนะ
นี่ค่ะสุกแล้วค่ะ
ตักขึ้นเลยค่ะลูก
แล้วค่ะ ถ้าพวกนี้ก็นานหน่อยนะคะ
วันนี้ฝีมือเด็กละ มันน่ากินเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องตัดแต่งจานให้สวยด้วยนะคะ
อุ้ยไส้กรอกติดค่ะ นี่ค่ะไส้กรอกเต็มเลยนะคะ ก็เทค่ะ ตักขึ้นมานะคะว้ายว้าย
ช่างมันค่ะ
ว้าย
เอามะนาว เดี๋ยวเขาตักให้แม่เนี้ย
ไม่เป็นไร เสียวมากเลยนะคะ เสียวมากเลยค่ะกลัวมันตกนะคะ นี่ค่ะตก
เดี๋ยวจะอดกินในวันนี้แหละค่ะ โอเคแล้ว โอเคแล้ว โอเคแล้วมะนาวใจเย็น พอแล้วพอแล้วมะนาวมันให้น้ำลายแต่ไส้กรอกมันตกแล้วอะ
โอเคค่ะ
สองอันนี้เอาทำยังไงดีคะ
เดี๋ยวทิ้ง
ค่ะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนตัดแต่งจาน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่การกินนะคะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ